สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction ครับ วันนี้เราจะมา Reaction นะครับผม series เรื่องใหม่นะครับผมที่น่าจะออนในช่วงกลางปีนะครับ สองห้าหกห้า นี้นะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรไปนะครับ หรือไม่มีโควิดอะไรรอบใหม่นะครับ คิดว่าเรื่องนี้คงได้ดูกันในช่วงกลางปี ซึ่งเรื่องนี้ได้เปิดกองไปแล้วนะครับผมก็คือมีการบวงสรวงไปแล้ววันแรกนะครับ ชื่อเรื่องก็คือร้ายนักนักรักของมาเฟียนะครับผมก็ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Unforgotten Night นะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่ฉายทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตอนนี้ออก Official Teaser ออกมาแล้ว คิดว่าน่าจะเป็น Pilot Teaser นะครับผมเพราะว่าเรื่องเพิ่งบวงสรวงเปิดกองไปยังไม่ได้ถ่ายทำกัน ก็นำแสดงโดยน้องยุ่นนะครับผมก็ยุ่นนี่ตอนนี้คือไปทุกเรื่องเลยนะครับผมตอนนี้น้องยุ่นนี่คือเคมีสาธารณะมากคือสามารถจับคู่ได้กับทุกๆคนนะครับผมและเรื่องนี้น้องยุ่นก็รับบทเป็นมาเฟียด้วยนะครับโอ้โห แล้วก็เปิดตัวนักแสดงคนใหม่ด้วยนะครับอย่างน้องต้นนะครับผมมาเป็นคู่กับน้องยุ่นนะครับผมแล้วก็มีนักแสดงอีกหลายๆท่านเลยที่เราจะได้เห็นกันใน series เรื่องนี้นะครับผมเรื่องย่อนี่ยังไม่แน่ใจว่าประมาณไหนนะครับเพราะว่า เรื่องมันถูกโปรยแค่ว่าเขาคนที่ผิดหวังจากความรักครั้งแรกและเขาที่ผิดหวังจากรักในทุกครั้งแต่โลกก็วนให้เขาทั้งสองคนมาเจอกันความต่างที่ไม่เหมือนรสนิยมที่ต่างกันแต่พออยู่รวมกันแล้วร่วมกัน หาความเข้ากันของเขาทั้งคู่ก็คือ ประมาณว่าน่าจะเป็นความที่มันเหมือนกับคนที่ผิดหวังความรักสองคนมาเจอกันแต่ไม่รู้ว่าเรื่องมันจะถ่ายทอดออกมาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองไปดู teaser กันก่อนว่าเรื่องจะเล่าได้มากน้อยประมาณไหนนะครับแล้วก่อนอื่นก็ขอบคุณทาง Yentertainment นะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยกับ Official Teaser ครับร้ายนักนะรักของมาเฟียครับ ลีมูซีนเลยเหรอ อ๋อ ก็คือมาเฟียยุ่นเนี่ยก็คือผิดหวังจากความรักทุกครั้ง
คนคนนี้ไม่ธรรมดาจริง
อืมกับคนผิดหวังจากรักครั้งแรกก็คือต้น น้องน่าจะเล่นเป็นตัวหลักเรื่องแรกนะแต่เราเคยเห็นน้องผ่านๆในโซเชียลมาหลายครั้งแล้ว
เด็กก็แบบเนี้ย ปากบอกว่าจะรุนแรงแค่ไหนก็ได้ แต่พอเข้าจริง ก็สนองไม่ถึงใจฉันสักคน
แซ่บๆว่ะ
นายคือคนที่ฉันต้องการ และนี่ไม่ใช่คืนสุดท้ายสำหรับเราสองคน
ต้องสักขนาดเต็มหลังอะไรเลยเหรอ โอ้ตาย ก็ว่ามันขึ้นว่าสิบแปดบวก ฮะ
นายเป็นใคร
คุณเชอรี่ครับ นี่คุณคิมเป็นคนรักของคุณกมลครับ
อยากจะอยู่กับฝูงหงส์ บินอยู่บนฟ้า คู่ควรแล้วเหรอ หวังสูงไปหน่อยไหม
Fifty Shades เวอร์
ถ้าอยากได้เขาคืน ออกแรงสักนิดสิ ถ้าคุณออกจากวงการนี้เนี่ย มันจะมีปัญหาตามมาไหมครับ
พี่ยุ่นเท่มากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นพี่ยุ่นในลุคแบบนี้
ฉันไม่น่าพานายมายุ่งเรื่องนี้เลย จัดการที่เหลือซะ
ครับ
เมื่อไหร่พี่คมจะเลิกทำงานแบบนี้ล่ะครับ
ใบบุญเป็นห่วงพี่เหรอ
เอา
จำใส่หัวไว้นะ ว่ากมล ของฉันคนเดียว
เธอก็รู้รสนิยมเขาจะมาของฉันอะไรคนเดียว โอ้โห
คุณกมล รอผมก่อน คุณกมล คุณกมล รอผมก่อน
โอ้มีเพลงด้วยอ่ะ
ไม่ว่าโดนใครทำร้ายมา ฉันจะยืนข้างเธอเสมอ
เฮ้ยน่าดู
ไม่อยากให้เธอเสียใจ
โอ้องอาจสิงห์ลำพองอีกแล้ว
ให้ฉันเป็นคนรักที่เธอคิดถึง และคนสุดท้ายที่เธอต้องการ
เอาสิเอาเรื่องอยู่นะเรื่องนี้ เอาเรื่องอยู่นะอ่าพี่องอาจสิงห์ลำพองพี่องอาจกำกับ ล่าสุดที่ดูไปก็คือกำกับ Love at Night นะครับผมจริงๆพี่องอาจก็คือกำกับหนังภาพยนตร์ดังๆมาหลายเรื่องแล้วในอดีตนะครับผมก็จริงๆเป็นหนังแนวบูด้วยที่เคยกำกับไว้นะครับคือถ้าเรื่องนี้บูนี่คือเข้ามือพี่องอาจแน่นอนเลยพี่องอาจเขาเริ่มวายกับเรื่อง Love at Night ไปแล้วกับคู่โอมฟลุกคิดว่าเขาต้องแบบ มาขยี้ในเรื่องนี้ได้เต็มที่แน่ๆกับยุ่นกับต้นนะครับผม เฮ้ยน่าดูนะแล้วก็มีตัวตัวตัวเหมือนกับ จะเรียกว่านางอิจฉาไหมเนี่ยคือเชอรี่เนาะก็แบบมีความเป็นเชอรี่แบบ แกจะไม่ได้พี่ต้นเอ้ยแกจะไม่ได้พี่กมลไปหรอกนะ น้องคิมอะไรอย่างเงี้ยเออ อ่ะต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตัวละครเยอะมากที่เห็นชื่อตอนนี้คือมีเป็นแบบมีเป็นสิบคนเลยนะครับผมแต่ละคนเนี่ยคือแบบ ไม่แน่ใจว่าบทเป็นยังไงบ้างเพราะว่าบทเนี่ยตอนที่ teaser เนี่ยโฟกัสไปแค่ตัวกมลกับคิมเนาะหรือว่ายุ่นกับต้นเนาะ อืมมันมีความเป็นคล้ายๆกับตอนดู teaser ของ KinnPorsche The Series แต่จะมีความแตกต่างกันหน่อยๆ ตรง อันนี้จะค่อนข้างจะดูเป็น masochist กับ sadism นิดนึง ก็ว่าทำไมตอนเปิด trailer เนี่ยมันเปิดไม่ได้เขาต้องให้ยืนยันก่อนว่าคุณอายุเกินแล้ว เพราะว่ามันมีฉากที่โหดร้าย ตายแล้ว แล้วตอนที่ลง reaction ไปนี่เขาจะแบบต้องติดประเด็นเรื่องนี้ด้วยไหมเนี่ย แต่รู้สึกว่าเป็นโทนที่แบบมันน่าสนใจตรงที่ว่าแบบมันก็มีตัวละครแบบนี้อยู่บนโลกอะไรที่มันแบบ มันดู realistic ขึ้นมาตรงที่ว่าพอมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้คนที่มันเป็นผิดหวังจากความรักมาทุกครั้งอย่างคนที่เหมือนกับตัวละครยุ่นเหมือนเป็นตัวละครที่เหมือนกับแบบซื้อกินน่ะ มีผู้ชายปรนเปรอตลอด แล้วก็ไม่ถูกใจสักคน แต่วันดีคืนดีก็มาถูกใจคิมอะไรอย่างเงี้ย เออไม่รู้ว่าถูกใจด้วยอะไรนะ แต่มันมีความเป็นคล้าย Fifty Shades of Grey อ่ะคือเหมือนกับว่าท่านถูกใจคนนี้มันเหมือนเจอคนที่ต้องตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้ากมลเป็นซาดิสนิดมีสิทธิ์ว่าคิมก็เป็น masochist อะไรอย่างเงี้ยคือคนที่แบบชอบการถูกซาดิสอะไรอย่างเงี้ยมันถึงเข้ากันได้ แต่น้องเล่นออกมาใน teaser pilot คือทั้งคู่เล่นโอเคมากเลยนะ ใส่ตรงใส่ตาความอารมณ์แบบดูดีอ่ะคือรู้สึกมันทำให้ดึงดูดแล้วอยากจะดูต่อแล้วอ่ะ ดี ไม่เคยเห็นพี่ยุ่นเล่นบทแบบนี้ด้วย น่าดู เออ เห็นแต่บทพี่ยุ่นนุ่มนิ่มหวานมาตลอดเลยพอมาบทแบบนี้ก็แบบโหสักเต็มหลังเงี้ยแล้วมิชาแบบ ถอดเสื้อแล้วแบบ เฮ้ย สุด นักแสดงก็เล่นสุดมากแต่ละคนคือเขาก็ปล่อยสุดมากใน teaser คือสุดนะ คือมันเหมือนกับ เหมือนกับนาทีนี้ก็ต้องแข่งกันแล้วอะคือฉันจะไม่ยอมอะคือไพ pilot trailer ก็คือใส่เต็มเหมือนกัน คือฉันก็แบบไม่แพ้ใครอะ น่าดู เอาเป็นว่าต้องรอดูเรื่องนี้คือรอดูแน่นอน ยี่สิบสอง June นะครับ มิถุนายนอีก ห้า เดือนเจอกัน คือได้ดูแน่นอน เรื่องนี้บอกถ้าให้พี่แอดดูเนี่ย พี่แอดคือพี่อีกคนหนึ่งที่ดู reaction ด้วยกันนะครับ พี่แอดต้องชอบแน่นอนเรื่องนี้ อืม มันมีความแบบ <coughs> เออ ต้องชอบ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวไว้ series มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆ series คุณได้เห็น trailer ตัวเต็มๆ ว่าเรื่องจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็หวังว่าจะไม่มีโควงโควิดอะไรมาทำให้การถ่ายทำมันล่าช้าออกไปนะครับ หวังจะได้ดูกันทุกคนนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบหรือติดตามกันอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กด subscribe รอไว้ได้เลยนะครับ เมื่อ series นี้ on เดี๋ยวคงได้มาเจอกัน แล้วก็ฝากติดตามเราด้วยสี่ช่องทางนะครับ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook วันนี้ขอบคุณนะครับ แล้ววันนี้ขอไปก่อนนะครับ พี่แฮมไปละ บ๊ายบาย